เกิดใหม่เป็นหมาพิกบูในบ้านเมียเก่า เขียนโดย อิสระแอนชน คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นแนวชายรักชาย ตัวละคร ฉาก สถานที่ในเรื่องไม่มีอยู่จริง เนื้อเรื่องทั้งหมดเขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่ห้า ทุกอย่างยังเหมือนเดิม โรนันใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานถึงสามวันสามคืนเต็มๆ ระหว่างนั้นพ่อของผมมันแวะเวียนมาถือไม้เท้าวิ่งตามหลานรัก โดยมีหมาใหญ่อย่างผม คอยวิ่งสลักหน้า สลักหลัง ห่วงทั้งลูก ระวังทั้งพ่อ กลัวว่าลูกเล็กจะหกล้มจนได้แผล แต่ก็กลัวว่าพ่อแก่ในวัยชราโรคไขข้อเสื่อมจะกำเริบ เพราะปกติแล้วพ่อของผมไม่ค่อยได้เดินเยอะขนาดนี้ นี่คงเห่อหลานตัวจิ๋วมากถึงได้วิ่งจนลืมแก่อย่างนี้ หมายความว่ายังไงโรนันที่นายจะไม่เอาฉันไปด้วย ผมเห่าประท้วงโวยวายอาละวาดจนบ้านแทบพัง เมื่อรู้ว่าโรนันวางแผนเดินทาง โดยทิ้งผมเอาไว้เฝ้าบ้านกับผู้ชายชื่อวินเซนต์และยายแม่พิทบูสาวติดสัตว์นั่น แอรอน แกจะบ้าหรือไง แกกำลังจะพังบ้านฉันนะ โรนันเข้ามายืนเท้าเอวด้วยมือข้างหนึ่ง หมุนตัวมองสภาพข้าวของ โต๊ะ เก้าอี้ อันกระจุยกระจายจากการโดนผมฉีกกัดทำลาย เพราะรู้สึกหงุดหงิดอึดอัด เมื่อรู้ข่าวว่าเมียรักจะบินลัดฟ้าข้ามประเทศไปโดยไม่มีผม ฉันจะไปด้วย นายจะทิ้งให้ฉันกลายเป็นหมาเฝ้าบ้านแบบนี้ไม่ได้นะโรนัน ฉันต้องกลับไปหาร่างตัวเอง ฉันไม่ยอมติดอยู่ในร่างไอ้หมาตัวนี้ไปตลอดชีวิตหรอก ผมหอนอย่างโหยหวน เป็นการหอนอันยาวนานที่สุด เพื่อต้องการสื่อสาร แสดงให้โรนันรู้ว่าการตัดสินทอดทิ้งหมาอย่างผมไป มันทำให้ผมเสียใจมากขนาดไหน แอรอน ฉันหนวกหู โรนันหันไปคว้าตะกร้อครอบปากมาถือเหมือนเป็นการข่มขู่ผมทางอ้อม นายอย่าทิ้งฉันเอาไว้ที่นี่ตัวเดียวนะ โรนัน นายจะหันหลังเดินจากฉันไปอีกแล้วเหรอ ทำไมนายใจจืดใจดำทำกับหมาตาดำๆอย่างฉันได้ลงคอ ฉันเป็นหมาของนายนะ ผมใช้สองขาหลัง ยันยกตัวเองขึ้นทำท่ายืนเหมือนมนุษย์ ขาคู่หน้าตะกายเข้าไปสวมกอดอ้อนวอนเมียรักทั้งน้ำตา ปากหมายังเห่าหอน ร้องขอความเห็นใจ แม่ ร่อนร่อนเป็นอะไร เจ้าตัวเล็กวิ่งทะเลอทะล่าหน้าตาตื่น มาหยุดยืนเอียงคอมองหน้าหมาอันชื้นฉ่ำอยู่น้ำตาของผม สงสัยจะติดสัตว์อีกแล้วล่ะมั้ง โรนันหันมาค้อนใส่ผม ฉันไม่ได้ขี้เงียจขนาดนั้นสักหน่อย ผมลากเสียงยาวหอนจนเจ็บคอไปหมด ร่อนร่อนร้องไห้เหรอ ลูกชายตัวน้อยเดินเข้ามาโอบกอดรอบคอซ้ำยังกอดจูบเหมือนต้องการปลอบ สงสัยแอรอนคงกำลังเสียใจที่ไม่ได้ไปบ้านคุณปู่กับเรา เมียเก่าของผมย่อตัวลงมานั่งในท่าคุกเข่าเพื่อที่ลูกของเราจะได้ไม่ต้องแหงนคอขึ้นไปคุยกัน ร่อนร่อนเสียใจเหรอ มือเล็กจับลงไปตรงบริเวณอกเสื้อด้านซ้ายของตัวเอง ใช่ครับมันคงกำลังเสียใจ อาลันให้ล่อนล่อนไปกับปู่ไปกับปู่ นิ้วน้อยๆจิ้มลงมากระแทกตาของผมแล้วหันหลังกลับไปทางห้องรับแขกเหมือนกำลังพยายามอธิบายให้โรนันเข้าใจช่างเป็นลูกชายที่ฉลาดเสียเหลือเกินพอดีกับพ่อของผมเดินตามเข้ามาสมทบ ใช่แล้วอลันบอกแม่เขาสิลูกให้แม่พาพ่อไปกับคุณปู่ด้วยคุณพ่อคุยกับโรนันสิครับผมต้องกลับไปที่นั่นจริงๆนะ ในเมื่อเจรจากับเมียไม่ได้ผลผมเบนเป้าหมายวิ่งเข้าไปฟูมฟายร้องไห้วิงวอนขอให้ลูกชายกับพ่อช่วยทันที ภาพของหมาพิทบูร่างใหญ่นั่งร้องไห้สลับหอนโอ้โห ฟังไม่เป็นภาษาวิ่งไปคาบกระเป๋าเดินทางมาวางไว้กลางบ้านแล้วคาบเอาจานข้าวหมาอาหารเม็ดปลอกคอกระดูกขัดฟันและของใช้จำเป็นส่วนตัวของหมามาสุมกองลงไปเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าผมอยากไปด้วยมากแค่ไหน แกมันชักจะรู้มากเกินหมาไปแล้วนะแอรอน เจ้าของหมาเดินมายืนเท้าเอวถลึงตามองผมอย่างหัวเสีย พามันไปด้วยเถอะโรนัน ดวงตาคมอย่างคนผ่านโลกมามากของพ่อก้มลงมามองผม คุณแน่ใจเหรอครับว่าจะให้ผมพาเจ้าแอรอนไปด้วย เจ้าหมาตัวนี้เป็นหมาตัวแรกที่กดโทรศัพท์ไปหาฉัน หากไม่ได้มันป่านนี้ฉันคงไม่รู้ว่าตัวเองมีเจ้าหลานน่ารักอย่างนี้อีกอย่างนะเจ้าพิทบูตัวนี้มันมีอะไรหลายอย่างคล้ายใครคนหนึ่งที่ฉันรู้จัก นายคิดเหมือนฉันไหมโรนัน มือเหี่ยววางลงมาขยี้เส้นขนสีน้ำตาลเข้มของผม นั่นสินะครับเดี๋ยวนี้แอรอนมักมีพฤติกรรมแปลกๆชอบทำอะไรเหมือนใครคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จักเหมือนกัน โรนันกำหูหมาของผมแล้วดึงให้หันกลับไปหา แววตาอย่างนี้ผมคุ้นเคยดีเพราะโรนันมักใช้มันเวลาที่มีแผนการบางอย่างในใจ ฉันก็ผัวนายยังไงเล่าโรนันเมียจ๋าได้โปรดเถอะนะพาฉันกลับบ้านหน่อยนะที่รักผมจำเป็นต้องกลับไปจริงๆแกอยากตามไปใช่หรือเปล่าคิ้วเรียวกระดกสูงขึ้นมา ใช่ฉันต้องกลับไปผมพยักหน้าหมางึก ล้มตัวลงไปนอนหมอบอยู่บนหลังเท้าทั้งสองสายตาช้อนเชยอ่อนวิงวอนขอความเห็นใจ ได้ฉันจะพาแกไปด้วยเพราะฉันเองก็อยากพิสูจน์อะไรบางอย่างเหมือนกัน หลังจากต้องทนนอนอุดอู้อยู่ภายในกรงส่วนสำหรับขนย้ายสัตว์ใต้ท้องเครื่องบินมานานหลายชั่วโมงในที่สุดผมก็ได้กลับมาถึงบ้านของตัวเองสักที ทันทีเมื่อโรนันก้าวผ่านพ้นประตูพ่อบ้านแม่บ้านต่างมายืนต่อแถวเรียงหน้ากระดานต้อนรับทั้งน้ำตา ยิ่งเมื่อทุกคนได้เห็นหน้าของลูกชายวัยสองขวบของผม บางคนถึงกลับปล่อยโฮด้วยความดีใจ แม้ว่าเจ้าอ้วนตุตะจะนอนหลับคอพับอยู่บนบ่าของโรนันก็ตามที ดิฉันทำความสะอาดห้องเอาไว้รอคุณโรนันเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวหน้าแม่บ้านที่เคยสนิทสนมกัน ค้อมหัวลงอย่างนอบน้อม ขอบคุณครับอันที่จริงคุณให้ผมไปพักที่โรงแรมก็ได้นะครับ ไม่มีทางฉันไม่ยอมให้เจ้าหลานอาลันไปอยู่ไกลหูไกลตาแน่ พ่อของผมปฏิเสธเสียงแข็ง นั่นสิครับถ้าคุณแอรอนฟื้นขึ้นมาแล้วรู้ว่าผมให้คุณโรนันกับคุณหนูไปนอนโรงแรม มีหวังผมตกงานแน่เชิญคุณโรนันพาคุณหนูขึ้นไปนอนพักข้างบนก่อนเถอะนะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะมารับไปเยี่ยมคุณแอรอนที่โรงพยาบาล หุ่ง ผมกระโจนขึ้นไปตามบันไดแล้ววิ่งตรงไปยังห้องนอนของตัวเองทันทีนี่แหละโอกาสที่ผมจะทำให้โรนันได้รู้ความจริงสักที แอรอน เปิดมาสิโรนันผมแตะอุ้งตีลงไปยังก้านลูกบิดซ้ำๆบ้านนี้มีตั้งหลายห้องแล้วห้องนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรไหนแกลองบอกฉันสิว่าเพราะอะไรแกถึงเลือกพาฉันมาห้องนี้ ดวงตาหรี่มองเหมือนต้องการจับผิดแต่ผมไม่มีความผิดใดปกปิดต่อโรนัน มีเพียงความจริงเท่านั้นที่ผมอยากเปิดเผยให้อีกฝ่ายได้รู้ นายไม่เคยนอนห้องอื่นเราสองคนไม่เคยแยกเตียงมีเพียงแค่ห้องนี้เท่านั้นที่เราใช้มันร่วมกัน ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มันยังคงเป็นของนายเสมอ ผมเห่าส่งสัญญาณให้เจ้าของเดิม ใช้หัวทุยใหญ่โตพยายามดันมือของโรนันไปยังก้านลูกบิดประตู เกือบสามปีที่ฉันเดินลากกระเป๋าออกจากห้องนี้ไป มันนานพอที่จะเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง โรนันจ้องมองลงมาสบตากับผม นิ้วหัวแม่มือสั่นขยับยื่นวางลงไปยังตำแหน่งของก้านจับ เกิดเป็นแสงสีน้ำเงินเส้นบางๆเลื่อนผ่านเพื่อสแกนรหัสลายนิ้วมือ ห้องนี้มีการตั้งระบบรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวเอาไว้ค่อนข้างรัดกุม การเข้าออกห้องต้องผ่านการสแกนลายนิ้วมือทุกครั้ง เสียงสลักปลดล็อกประตูถูกปลดออกเบาๆทันทีเมื่ออ่านค่าความถูกต้อง นี่มัน คุณแอรอนไม่เคยเปลี่ยนรหัสผ่านประตูทุกบานในบ้านหลังนี้เขายังคงรอคุณเสมอนะครับทริโอเดินลากกระเป๋าเดินทางนำเข้าไปด้านในก่อนจะยืนยิ้มพร้อมผายมือเหมือนต้องการให้โรนันเห็นว่าห้องนี้ทุกอย่างยังวางอยู่ที่เก่าแม้แต่รูปถ่ายในวันแต่งงานขนาดใหญ่เกือบเท่าบานประตูมันยังคงถูกแขวนเอาไว้ที่เดิมตรงหัวเตียง ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับคุณโรนัน ทริโอวันนี้คุณกลับไปเถอะ ผมเหนื่อยแล้วก็อยากพักผ่อน ดวงตาเสเฉไฉมองไปทางอื่นเหมือนไม่ต้องการเห็นรูปแต่งงานของเรา โรนันประคองเจ้าก้อนกลมซึ่งนอนหลับคอพับคออ่อนตั้งแต่บนรถ ลงไปนอนลงบนเตียงที่มันเคยเป็นของเราสองคนจากนั้นหันไปโบกมือไล่แม่บ้านสองสามคนที่เดินเรียงแถวเข้ามาเพื่อหวังจะปรนนิบัติให้ความสะดวกสบาย หลังจากทุกคนกลับออกไปแล้วเหลือเพียงแค่เราโรนันหย่อนสะโพกนั่งลงบนเตียงแล้วยกขาขึ้นมาไขว่ห้างกระดิกนิ้วเรียกให้ผมเดินสี่ขาเข้าไปหา บอกฉันมานะแอรอนแกเป็นใครกันแน่ มือยึดปลอกคอหนังสีน้ำตาลเข้มของผมเอาไว้แน่น ถ้าฉันบอกไปนายจะเชื่อฉันไหม อุ้งเท้าใหญ่วางทับลงไปบนหลังมือ อะไร แกต้องการจะบอกอะไรฉัน มานี่สิ ผมงับขากางเกงของโรนันออกแรงฉุดให้เดินตามมายังโต๊ะทำงานซึ่งตั้งอยู่มุมห้องด้านหนึ่งใช้ขาตะกุยบานประตูไม้เล็กๆด้านล่างซึ่งข้างในนั้นโรนันน่าจะยังคงจำได้ว่าผมเก็บอะไรไว้ แอรอนแกรู้ได้ยังไงว่ามีตู้เซฟเก็บซ่อนเอาไว้ตรงนี้ อดีตเจ้าของห้องย่อตัวลงมานั่งบนพื้น ยื่นมือออกไปเปิดบานพับไม้นั้น ตู้เซฟนิรภัยซึ่งผมใช้มันเก็บของสำคัญและคนที่รู้รหัสมันมีเพียงผมกับโรนันสองคนเท่านั้น แววตาแห่งความสับสนระคนประหลาดใจของโรนัน ทำให้ผมเริ่มมีความหวังมากขึ้นมาเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราคือคู่สามีภรรยาที่รักกันมากที่สุดคู่หนึ่ง และผมไม่เคยมีความลับใดๆต่อโรนันนั่นจึงอาจเป็นช่องว่างทำให้มีคนใส่ร้ายเขาได้ง่ายขึ้นเพราะโรนันรู้ทุกอย่างในชีวิตผม ปลายนิ้วสั่นเลื่อนออกไปสัมผัสหน้าจอซึ่งมีไว้สลับใส่รหัสผ่านความยาวสิบหกหลัก นิ้วแตะกดหมายเลขหลักไปได้เพียงสี่ตัวเท่านั้น ทำไมล่ะกดต่อไปสิ ฉันไม่ได้เปลี่ยนรหัสมันหรอกนะ แอรอนตาแกแล้ว โรนันกับมือรวบเข้าหากันขยับตัวถอยห่างออกมาแล้วพยักหน้ามาทางผม โรนันนายกำลังเข้าใจสิ่งที่ฉันกำลังพยายามบอกนายอยู่ใช่ไหม ผมอ้าปากเห่าอย่างมีความหวัง แกเปิดโทรศัพท์ของฉันได้ รู้รหัสผ่านเข้าเครื่อง หมาอย่างแกสามารถเลื่อนดูบันทึกเพื่อกดโทรออกไปหาคุณอาเธอร์ได้ อย่างนั้นแกน่าจะเปิดตู้เซฟใบนี้ได้ใช่หรือเปล่าแอรอน ริมฝีปากสั่นขยับเม้มเข้าหากันขอบตาล่างปริ่มล้นเอ่อท้นท่วมอยู่น้ำตา โรนัน ผมขยับหัวลงไปวางไว้บนบ่าแคบๆสองขาหน้าโอบกอดเมียอันเป็นที่รัก เอาสิแอรอนแกอยากบอกอะไรฉัน ผมพยายามใช้อุ้งตีนหมากับนิ้วตีนสั้นจิกเล็บแข็งลงไปบนปุ่มตัวเลขเหล่านั้นด้วยความทุลักทุเล โดยมีโรนันนั่งกระสะอื้นจนตัวสั่น ร้องไห้จนหยดน้ำตานั้นไหลลงมาเปียกขนหมาสีน้ำตาลของผม ทุกตัวอักษรที่ผมกดลงไปด้วยความระมัดระวัง ติ้ง เสียงสัญญาณบอกผ่านรหัสความถูกต้องพร้อมตู้เซฟนิรภัยดีดตัวเปิดออกอย่างช้าๆเป็นเวลาเดียวกับโรนันทรุดกายมาลงมานั่งพับเพียบและราบลงไปบนพื้นห้อง ไหล่บางห่อลู่ฟุบหน้าลงมาบนหลังหมาตัวใหญ่ยักษ์ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแอรอนแกเป็นใคร แกเป็นใครกันแน่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องบ้าบออะไรขึ้นมากันแน่แต่ทุกอย่างนี้เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ผมผละจากอ้อมกอดของเมียแล้วใช้ขาตะกุยรื้อสิ่งที่เก็บเอาไว้ในตู้เซฟออกมา เอกสารกระดาษสี่ห้าแผ่นเป็นใบสำคัญการหย่าที่ผมไม่เคยอยากเห็นมันถูกดึงออกมาจากนั้นใช้ปากกัดฉีกกระชากทำลายจนกลายเป็นเศษกระดาษชิ้นเล็กชิ้นน้อย แอรอนแกแกทำอะไรนะ่ะ ฉันไม่อยากหย่าเรากลับมาคืนดีกันเถอะนะโรนันฉันขอโทษขอโทษนายจริงๆ แอรอนนี่แก คุณเป็นไปไม่ได้หรอกไม่มีทาง เศษกระดาษขาดขาดถูกหยิบขึ้นมาทีละชิ้น หยดน้ำตาลินไหลอาบเต็มสองแก้ม มันเป็นไปแล้วโรนันนายมานี่สิมานี่ ผมลุกขึ้นแล้วกัดขากางเกงลากโรนันให้เดินตามมายังโซนห้องแต่งตัว เมื่อมีสิ่งเคลื่อนไหวเซ็นเซอร์ด้านในถูกสั่งให้ไฟสว่างขึ้นทันที ภายในห้องนี้เป็นที่สลับเก็บเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวทั้งหมดของเรา วันที่โรนันเลือกเดินจากไปเขาหยิ่งผยองและเลือกจากไปด้วยมือเปล่า โรนันไม่ได้หยิบจับเครื่องเพชรเครื่องทองของมีค่าติดมือไปแม้สักชิ้นเดียว และผมก็ไม่เคยแตะต้องเคลื่อนย้ายสิ่งเหล่านั้นเพราะในใจลึกๆผมหวังว่าโรนันจะกลับมา แอรอน นายดูสิโรนันฉันเก็บทุกอย่างระหว่างเราเอาไว้ นายเห็นไหมนี่ชุดแต่งงานของเรา นี่ชุดที่เราใส่ไปเดทกันครั้งแรก นี่ชุดที่นายใส่วันครบรอบแต่งงาน ไดร์เป่าผมอันโปรดของนายฉันยังเก็บเอาไว้เลยนะ บางครั้งเวลาให้ฉันคิดถึงนายมากๆฉันยังเคยเอามันออกมาใช้ นายดูสิเห็นไหมสำหรับฉันความรักของเรามันไม่เคยเปลี่ยนไป ฉันรักนายเสมอ และฉันรอคอยนายเสมอ ผมวิ่งพล่านไปทั่วห้องร้องครางหญิงหญิงเปิดตู้นั้นเปิดลิ้นชักนี้เพื่อต้องการให้โรนันเห็นว่าสามีคนนี้ไม่เคยลืมเมียเก่าอย่างเขาได้เลย ทุกอย่างมันยังวางอยู่ที่เก่า ใบหน้าเศร้าค่อยๆกวาดสายตามองไปทั่วห้อง และผมมั่นใจว่าโรนันจดจำข้าวของและตำแหน่งการวางสิ่งของเหล่านี้ได้ดี ฉันตามหานายมาตลอดสามปี ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เพียงลำพังอย่างมีความหวังว่าสักวันนายจะกลับมา ผมก้มลงไปใช้ลิ้นเลียรองเท้าคู่ใหญ่นายนของหมาพิทบูวางสยบซบลงไปแทบเท้าเมีย แอรอน คุณจริงเหรอ มันเป็นไปได้เหรอ มือบางอันสั่นเทาขยับเข้ามาอย่างกล้ากลัวกรีบปากบอบบางสันละลิกเม้มสนิทกระสะอื้นจนตัวโยนฉันเองโรนัน นี่ฉันเอง ผมใช้เวลาตั้งสติอยู่นานกว่าจะยอมรับและว่าตัวเองมาอาศัยอยู่ในร่างพิทบูตัวนี้และผมเข้าใจว่าโรนันคงทำใจให้ยอมรับและเชื่อเรื่องพิสดารนี้ได้ยากกว่า แม้ว่าผมจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ยืนยันตัวตนแล้วว่าสิ่งที่ไอ้หมาตัวนี้รู้นั้นมันเกินกว่าหมาทั่วไป และไม่ใช่สิ่งที่ใครจะสอนมันได้เพราะโรนันเองนั่นแหละที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กๆเขาย่อมต้องรู้จักมันดีกว่าใคร ผมไม่รู้แอรอน ผมไม่รู้ว่านี่มันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องบ้าบอมหัศจรรย์พิสดาร มันเป็นเรื่องยากที่ผมจะปักใจเชื่อขอเวลาผมหน่อยนะ คืนนี้เป็นคืนที่ผมมีความสุขมากแม้มันจะเป็นความสุขที่แฝงไว้ด้วยความเศร้านิดหน่อยก็ตาม ผมนั่งหมอบมองลูกกระโดดโลดเต้นเล่นอยู่บนเตียงนอนโดยมีโรนันนั่งหัวเราะมองลูกด้วยแววตาอันอบอุ่นอ่อนโยน มันเป็นภาพครอบครัวอบอุ่นที่ผมฝันถึงมาตลอด มันคงดีกว่านี้หากในสายตาของอลัน จะเห็นพ่อที่สามารถโอบกอดและปกป้องเขาได้ไม่ใช่เพียงแค่หมาตัวหนึ่ง ระวังตกเตียงนะลูกอลันอย่าไปทางนั้น ผมขยับไปงับขากางเกงลูกที่กระโดดดึงๆไปจนเกือบสุดขอบเตียงอีกฟากหนึ่งแล้วดึงให้กลับมายังกลางเตียง ฮิฮิฮิร่อนร่อนขี่ม้ากับกับ ขาสั้นตะกายปีนขึ้นมาขี่หลังของผม นี่พ่อนะไม่ใช่ม้าต่อให้ตอนนี้จะอยู่ในร่างหมาก็เถอะ ผมนอนหมอบต่ำเพื่อให้ลูกขึ้นมาขี่หลังได้ถนัด ฮิกับกับฮิกับกับฮิกับกับ มือน้อยกำปลอกคอหนังแล้วเลียนแบบท่าทางการขี่ม้าที่คงจำมาจากในการ์ตูนอลันครับอย่าไปแกล้งแกล้งอย่าแกล้งแอรอนนะครับ คุณแม่ที่มีลูกวัยกำลังซนอุ้มเอาลูกชายลงไปจากหลังหมาระหว่างนั้นหันมาสบตากับผมแวบหนึ่งก่อนจะอุ้มเอาลูกล้มตัวลงไปนอนผมขยับแล้วนอนลงขนาบข้างด้านหนึ่ง พยายามส่งตาหวานซึ้งข้ามหัวลูกไปหาเมีย หากแต่โรนันกลับหัวเราะทำท่าขบขันเยาะเย้ย นายหัวเราะแบบนั้นทำไมโรนันนายเยาะเย้ยฉันเหรอ ผมพ่นลมออกจากปากเสียงดังฟืดๆนอนได้แล้วแอรอน มือยื่นมาบิดหูของผมเล่นเหมือนตอนที่เรามักหยอกล้อกันเสมอก่อนนอน ร่อนร่อนมากอดอาลันสิ ลูกน้อยดึงขาของผมไปกอดตัวอ้วนกลมของตัวเองไว้ กอดสิลูกพ่อต้องกอดลูกอยู่แล้วลูกรักของพ่อ ผมขยับเกยคางหนาหนักลงไปค้ำหัวลูกรัก แล้วยื่นปากไปแตะหน้าผากจูบราตรีสวัสดิ์เมียรักฝันดีนะครับลูกอลัน มั่ว ส่วนแก ฝันดีนะแอรอนมั่ว ผมนอนอมยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อเมียไม่ลืมจูบหน้าผากราตรีสวัสดิ์วันรุ่งขึ้นทรีโอขับรถมารับพวกเราเพื่อเดินทางไปยังโรงพยาบาลที่ผมเข้ารับการรักษาตัวจากคำบอกเล่าของทรีโอวันนี้นับว่าครบกำหนดหนึ่งเดือนครึ่งที่ผมนอนเป็นเจ้าชายนิทราหลังจากถูกโครงหลังคาเหล็กถล่มลงมาทับฝังร่างอยู่ใต้ซากปรักหักพังนานถึงสองวัน ดูสิว่าใครกลับมา ชาลีพี่ชายต่างแม่ของผมเดินเอามือล้วงกระเป๋ามาหยุดขวางหน้า อย่ามายุ่งกับลูกเมียฉันนะชาลี ผมขาทั้งสี่เดินล้ำหน้ามายืนแยกเขี้ยวขู่ จมูกได้กลิ่นฉุนที่ทำให้ผมถึงกับยืนตัวชาว่า ใช่กลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นเดียวกับที่ผมเคยได้กลิ่นจากไอ้พวกหัวขโมยที่พยายามลอบเข้าไปในบ้านของโรนันและกลิ่นนี่แหละที่ติดอยู่บนตัวของคนร้ายที่ถูกผมขย่ำเกือบตายเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ชาลีนายส่งคนไปทำร้ายลูกเมียฉันอย่างนั้นเหรอ แอรอนอยา โรนันจับปลอกคอของผมรั้งเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ผมกระโดดไปงับคอของคนถ่อย รอนอยา เสียงเล็กๆของลูกและเมียรักดังขึ้นมาเรียกสติผมให้หวนคืน ผมจะวู่วามบุ่มบามทำอะไรโดยขาดสติยังคิดไม่ได้หากผิดพลาดอะไรไปแล้วผมถูกจับแยกจับขังโรนันและลูกอาจตกอยู่ในอันตราย พิทบูอย่างนั้นเหรอ ได้ยินว่ามันเป็นหมาผู้พิทักษ์แล้วเจ้าหนูนี่คือ กลิ่นเอียนประหลาดแผ่ออกมาจากตัวของชาลี อย่ามายุ่งกับลูกฉันนะชาลี ผมส่งเสียงคำรามขู่ทันทีเมื่ออีกฝ่ายยื่นมือออกมาทำท่าเหมือนจะสัมผัสลูกชายของผม ครับที่ผมเลือกเลี้ยงหมาพิทบูเพราะมันเขี้ยวของมันคมเวลามันกัด หรือขย้ำอะไรเข้าไปแล้ว มักจะไม่ปล่อยง่ายๆมันจะซื่อสัตย์จงรักภักดี ปกป้องเจ้าของจนตัวตาย อย่างนั้นเหรอ มุมปากอยากน่าเกลียดเบะคว่ำลง ดวงตาเรวหลีมองลงมาตรงบริเวณสะบักด้านหลังของผมซึ่งยังคงมีร่องรอยบาดแผลที่ถูกคนร้ายแทงด้วยมีดจนเกือบตายมาแล้ว คุณชาลีมาเยี่ยมคุณแอรอนอย่างนั้นเหรอครับทรีโอเป็นคนลากทุกคนออกมาจากบทสนทนาอันน่าอึดอัด ใช่ฉันมาพร้อมทนาย ทนาย เดือนหน้าเราต้องลงประมูลงานแล้วอีกอย่างนี่มันใกล้ปิดไตรมาสที่สี่ มีงานสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการหลายอย่าง มูลค่ามันมหาศาลเกินกว่าจะรอให้แอรอนฟื้น ฉันในฐานะรักษาการประธานบริษัทจะนิ่งเฉยได้ยังไงจริงไหม งานประมูลเราไม่ได้วางแผนจะเข้าร่วมสักหน่อย ทรีโอขยับมายืนเคียงข้างผมทันที นายนี่มันไร้วิสัยทัศน์เหมือนแอรอนไม่มีผิด งานดีๆแบบนี้จะปล่อยให้หลุดมือไปได้ยังไง เฮ้เฮ้เฮ้ปู่มาปู่มา เสียงหัวเราะสดใสขัดบรรยากาศอันตึงเครียด สายตาทุกคนหันกลับไปมองเจ้าหนูอลันที่ชูแขนขึ้นมาทำท่ากวักมือเรียกคนแก่วัยเจ็ดสิบที่กำลังเดินขยโยกยันไม้เท้าตรงมาทางพวกเรา นั่นเองจึงทำให้บทสนทนาทั้งหลายถูกแกล้งลืมไปได้ ว่ายังไงอลันหลานรักของปู่ ปู่ปู่มาหาอลัน ใช่แล้วลูกปู่มาหาอลันแล้ว วันนี้คุณพ่อมาแต่เช้าเลยนะครับทรีโอโทรไปบอกฉันว่าวันนี้จะพาโรนันกับเจ้าหลานตัวเปียกมาเยี่ยมแอรอนฉันเลยรีบมา คุณพ่อมั่นใจได้ยังไงครับว่าเจ้าหนูนี่เป็นลูกของแอรอน แกมองตาเขาสิเหมือนตาของแอรอนไม่มีผิด ก็แค่ตาสีฟ้าเหมือนกัน ตาตาเหมือนกันนี่ นิ้วชี้จิ้มลงไปบนเปลือกตาข้างหนึ่งอย่างไม่ประสา ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ผมนัดคิวคุณหมอเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของคุณหนูอลันเพื่อนำไปตรวจสอบเปรียบเทียบกับคุณแอรอนด้วย ฮะ นายนี่ช่างจงรักภักดีกับแอรอนเหลือเกินนะทรีโอ ปากพูดกับเลขาแต่สายตาเหยียดมองเลยลงมายังหมาอย่างผมทรีโอจงรักภักดีต่อแอรอนนั้นไม่แปลกเลยครับ เพราะเขาทำงานดูแลครอบครัวของแอรอนมานานไม่เหมือนบางคน นั่นสิไม่เหมือนบางคนที่ทรยศหักหลังได้แม้กระทั่งญาติพี่น้องเพื่อนพ้องครอบครัวใช่ไหมโรนัน หุบปาก ผมเห่ากระชากปลอกคอในมือของโรนันอย่างแรง ไอ้หมาเวร หากกล้าอ้าปากใส่ร้ายเมียฉันอีกคำแล้วก็ฉันจะฉีกปากแกชาลี ผมกระโดดพุ่งไปข้างหน้าทำท่าทางเหมือนจะวิ่งเข้าไปขย่ำคอคนปากหมา จากนั้นเป็นชาลีเองที่เลือกเลี่ยงหลบไปให้พ้นรัศมีเขี้ยวของผม ผมเดินมาตามทางเดินสีขาวอันโล่งกว้าง บอดี้การ์ดในชุดดำสนิทสี่คนนั่งบ้างยืนบ้างอยู่ตรงบริเวณโถงทางเดิน ลุกขึ้นหันมาค่อมหัวทำท่าแสดงความเคารพทันทีเมื่อพวกเราไปถึง ผมเดินประกบมาข้างลูกชายที่ถลายตัวผละจากอ้อมกอดของแม่เพราะอยากลงมาเดินด้วยตัวเอง ต้องเฝ้าขนาดนี้เชียวเหรอครับ โรนันหันไปถามทันที ตอนนี้เรายังไม่สามารถไว้ใจใครได้จริงๆครับ ขอโทษนะคะสุนัขเข้าไม่ได้ค่ะ พยาบาลพิเศษซึ่งมีหน้าที่เฝ้าผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปลายตาลงมามองหมาอย่างผมด้วยแววตาหวาดๆเหมือนกลัวว่าผมจะกระโดดไปงับคอหล่อนอย่างนั้นแหละ ไม่เป็นไรคุณพยาบาลให้มันเข้าไปเถอะ พ่อของผมเดินนำหน้าพวกเราทุกคนเข้าไปภายในห้องพักฟื้นผู้ป่วยโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ภายในห้องพักสีขาวสะอาดตา ร่างของชายคนหนึ่งนอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่บนเตียงผู้ป่วยหากมองจากภายนอกดูไม่ต่างอะไรจากคนที่กำลังนอนหลับสนิท เฮ้ยเฮ้ยนายจะนอนขี้เซาแบบนี้ไม่ได้นะตื่นขึ้นมาลูกเมียของฉันมาแล้วฉันต้องกลับเข้าร่างเดิมของฉัน ผมกระโดดขึ้นไปนั่งทับร่างของตัวเองใช้อุ้งตีนตบใบหน้าตอบนั้นแรงๆหวังว่าจะมีแรงดึงดูดอะไรสักอย่างเอาวิญญาณเอาจิตของผมวิ่งกลับเข้าร่างเดิมแต่เปล่าเลยผมยังพูดออกมาเป็นเสียงเห่าโฮ่งๆนั่นแกจะทำอะไรของแกแอรอน พ่อของผมยืนมองด้วยท่าทางตกใจยิ่งพยาบาลที่มีหน้าที่เฝ้าไข้แทบจะกรีดร้องออกมา พ่อผมจะกลับเข้าไปในนี้ตื่นสิวะนายจะมัวมานอนเป็นผักอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะแอรอน ลูกเมียของนายมายืนอยู่นี่แล้วลุกขึ้นมา ผมเห่าตะคอกใส่หน้าตัวเองเห็นฟองน้ำลายกระเด็นเป็นฟองฝอย แอรอนลงมา คำสั่งประกาศสิทธิ์จากเมียรักที่อุ้มลูกขยับเข้ามาเกาะขอบเตียง ทำให้ผมต้องคลานไปหมอบอยู่ตรงหว่างไข่ของตัวเองแต่ไม่ยอมลงจากเตียงง่ายๆ ไม่เอาไม่ลงฉันจะนั่งอยู่บนนี้ ดูมันมันจะรู้จักกับแอรอนเลยนะ คุณพ่อของผมขมวดคิ้วจนเกือบเป็นผมหันไปมองร่างมนุษย์ของผมสลับกับร่างหมาพิทบู เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ สายตาเย็นชาของโรนันมองสลับกับระหว่างผมที่นอนหน้าเหลืองอยู่บนเตียงกับเจ้าแอรอนหมาใหญ่ที่นั่งเอาคางเกยไข่ร่างของตัวเอง พ่อของผมและทริโอหันไปส่งสัญญาณให้พยาบาลพิเศษและบริการคนอื่นๆออกไปจากห้องกระทั่งในห้องพักนี้มีเหลือเพียงเรา คุณแอรอน ห้อง ผมกระโชกเสียงเห่าออกไปเมื่อรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติบางอย่าง แอรอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมขยับตัวลุกขึ้นเดินย่ำเหยียบตัวเองที่นอนไม่ได้สติ จมูกฟุดฟิตดมกลิ่นค้นหาอะไรบางอย่าง แกหาอะไรแอรอน ฉันได้กลิ่น กลิ่นของพวกมันแถวๆนี้ ซ่อนซ่อนร่อนหานี่ มือน้อยๆของลูกชายแกะอะไรบางอย่างออกจากใต้เตียงเครื่องดักฟังขนาดเล็กสีดำถูกลูกชายของผมกำเอาไว้แน่น นั่นมัน ดวงตาทุกคู่พุ่งมองมายังจุดเดียว ชาลีมันจริงๆด้วย ผมเห่าให้เครื่องดักฟังในมือลูกจากนั้นแหงนคอหอนอย่างอาฆาตแค้น ความทรงจำอันแหว่งวิ่นขาดหายเหมือนจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ที่มีคนนำมันต่อกลับเข้ามาหากัน ภาพอาคารขนาดใหญ่กำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างสูงตระหง่านกับเอกสารสี่ห้าแผ่นในมือวิ่งแทรกผ่านเข้ามาในความทรงจำ ผมสลัดหัวหมาอันใหญ่โตหนักๆหลายทีภาพเหตุการณ์ครั้งเก่า เหมือนถูกจับใส่ลงไปในวงล้อและหมุนทวนเป็นวงกลมวิ่งผ่านสายตาและสมองของผมรู้สึกผะอืดผะอมเหมือนคนจะอ้วก แอรอนแอรอนแกเป็นอะไร เสียงของโรนันดังลอยมาจากที่อันไกลแสนไกล โรนันขอโทษ ขอโทษจริงๆ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เย้ ให้เสียงภาคโดย น้องไก่